ระบบ Built-in Social Computing Feature ของ SharePoint ช่วยให้องค์กรต่างๆ เพิ่มขีดความสามารถด้านการผลิตนวัตกรรมและความคล่องตัวของตนเอง ในขณะเดียวกันระบบ Strong Unified Infrastructure ก็มอบความปลอดภัย การปฏิบัติตามเงื่อนไข และข้อกำหนดต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันความเป็นส่วนตัวของข้อมูล ระบบ SharePoint Social Computing สามารถช่วยให้ผู้ใช้งานทำงานร่วมกันได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นด้วยเครื่องมือต่างๆ ที่พวกเขาใช้
เมื่อก่อนนั้นบริษัท General Mills ก็ก่อตั้งขึ้นจากความแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์ส่วนบุคคล และมิตรสัมพันธ์เหล่านั้นก็มักจะเกิดจากการสนทนากันภายในงานต่างๆ หรือแลกเปลี่ยนแนวคิดต่างๆ อย่างรวดเร็ว เมื่อบริษัทได้พัฒนาขยับขยายจนกลายเป็นองค์กรระดับนานาชาติ General Mills จึงแสวงหาทางเลือกและเครื่องมือในการช่วยให้พวกเขาสามารถรักษาสัมพันธ์และสนับสนุนการดำเนินธุรกิจในรูปแบบดังกล่าวทั่วโลก คุณสมบัติและความสามารถหลักอย่างหนึ่งที่เราเน้นใน General Mills ก็คือเรื่องของนวัตกรรม เราถูกกระตุ้นให้นำเสนอแนวคิดใหม่ๆอยู่เสมอ ทั้งแนวคิดของผลิตภัณฑ์ หรือไม่ว่าจะเป็นแนวคิดใหม่ๆในการทำกิจกรรมต่างๆก็ตาม ยิ่งบทสนทนาราบรื่นและรวดเร็วเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะยิ่งมีคุณภาพมากขึ้นเท่านั้น เทลัสเป็นบริษัทผู้ให้บริการสากล ไม่เพียงแค่บริการด้านโทรคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต เดินสาย landline wireline ไปยังลูกค้าของเราทั่วโลก ยังมีความหลากหลายอย่างอื่นด้วย เช่น ในทีมของ Telus Health มีพนักงานทำงานอยู่กว่า สามหมื่นห้าพัน รายทั่วโลก และงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมา พวกเขาสามารถสร้างผลกำไรได้กว่า สิบ ล้านเหรียญ จุดหมายของเราคือทำให้สมาชิกของ Telus นั้นมีส่วนร่วมในการสนทนา ให้มีโอกาสในการทำงานร่วมกัน เรากำลังพยายามส่งเสริมให้ทีมของ Telus นั้นมีส่วนร่วมและพูดกับเราว่า นี่ฉันก็มีความคิดเห็นเหมือนกันนะ ฉันก็มีสิทธิ์ในการเสนอความคิดเห็นเหมือนกัน หรือพูดว่าฉันจะช่วยอะไรได้บ้าง หรือฉันจะช่วยทำอะไรได้บ้างหรือเปล่า ที่ Telus เราให้ความสนใจกับพนักงานของเรา และเราก็ภูมิใจกับบุคลากรที่เรามี ดังนั้นการจะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นจริง ก็เสมือนกับเป็นการประทับตาอีกขั้นหนึ่งว่า นี่คือสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการทำงาน บริษัท Sony เป็นบริษัทผู้ผลิตและมอบความบันเทิงระดับโลก เรามีบริการมากมายทั้ง Sony Pictures Sony Electronics แล้วก็ธุรกิจอื่นๆอีกหลายอย่าง เรามีพนักงานอยู่ราว หนึ่งแสนแปดหมื่น คนทั่วโลก เมื่อปีที่ผ่านมาเรามีการเปลี่ยนแปลงในระบบการทำงานแบบใหม่ ที่เราเรียกว่าการจัดการทำงานแบบ Flexible Work Arrangement ด้วยระบบของ SharePoint และ MySite เราสามารถเชื่อมต่อกับคนที่ต้องการทำงานด้วยอย่างรวดเร็ว คุณยังสามารถดูได้ตลอดว่าใครออนไลน์อยู่บ้าง และพวกเขาก็เห็นคุณเมื่อคุณออนไลน์เช่นกัน และคุณจะรู้สึกดีเพราะมีคนขอความช่วยเหลือจากคุณเสมอ เหมือนกับว่าคุณทำงานอยู่ข้างๆกัน ซึ่งจริงๆคุณอยู่ห่างกันเป็นไมล์เป้าหมายหลักอย่างหนึ่งของเราคือการถ่ายทอดความรู้และทักษะต่างๆ เราทราบดีว่ามีอะไรหลายอย่างในหัวของพนักงานของเราแต่ละคนที่ไม่มีบันทึกหรือจดไว้ที่ไหน เราจึงคิดหาวิธีและช่องทางการสนทนาที่มีความเป็นทางการน้อยกว่าการพูดโดยตรง เช่นการทำบล็อกหรือฟอรัมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะช่วยให้ดึงความคิดต่างๆที่อยู่ในหัวของคนเหล่านี้ออกมา และคนอื่นจะสามารถเรียนรู้จากความคิดเหล่านั้นได้ ระบบของ SharePoint สองพันสิบ นั้นก้าวล้ำไปกว่า สองพันเจ็ด อย่างมาก ทั้งระบบการทำงานร่วมกับ Outlook Exchange และ Microsoft Office สำหรับเราและผู้ใช้งานจำนวนมากของเรานั้นเรียกได้ว่าการตัดสินใจใช้งานแทบไม่ต้องพิจารณาเลยทีเดียว ระบบของ SharePoint สองพันสิบ เป็นระบบแพลตฟอร์มที่ทำงานร่วมกัน ซึ่งผมไม่ได้หมายความถึง Social Computing ในลักษณะที่เป็นชิ้นๆ แต่เป็นสิ่งที่มาพร้อมกันทั้งหมดในแบบ out of the box หรือเป็นชุดการทำงานที่สามารถประสานการทำงานเข้าไปได้ทันที เช่นระบบ Business Intelligence และฟังก์ชันการค้นหาที่ทำหน้าที่เป็นหน้าต่างเดียวที่นำคุณเข้าไปยังข้อมูลของทั้งองค์กรได้ ผมค่อนข้างตื่นเต้นกับแพลตฟอร์ม MySite ตัวใหม่มาก ระบบ Navigation ใหม่เรียบง่ายกว่าเดิม เป็นแอปพลิเคชันที่เต็มไปด้วยความสามารถและฟีเจอร์ เช่นการทำงานร่วมกับ Office Communicator with the Organization Browser ความสามารถในการสร้างหน้าเว็บได้มากกว่าเพียงแค่หน้าเดียว หรือการ list รายการสิ่งที่คุณสนใจ และเผยแพร่สิ่งเหล่านั้นให้คนอื่นได้ดู และรวมไปถึงการค้นหาคนที่สนใจหรือต้องการที่จะช่วยเหลือในโครงการที่คุณกำลังทำอยู่ก็ได้ หากมองในด้านความปลอดภัยและระบบ SharePoint สามารถช่วยให้เราเก็บทุกอย่างไว้ได้อย่างปลอดภัยใน Firewall เราสามารถใช้เซิร์ฟเวอร์ของตนเองหรือบริการของตนเองในการติดต่อกับคนอื่น ซึ่งโซลูชันอื่นไม่สามารถทำได้ คุณจะต้องออกมาอยู่นอก Firewall นอกจากนี้ SharePoint ยังสามารถให้เรากำหนดและควบคุมความปลอดภัยได้เอง ไม่ว่าคุณจะต้องการความปลอดภัยหรือความสะดวกในการใช้งานระดับใดก็ตาม ตั้งแต่ระดับ global perspective จนถึงการทำงานภายในทีมเล็กๆ เราได้เห็นถึงประโยชน์ต่างๆ มากมายจากแพลตฟอร์มของ SharePoint เช่น ช่วยลดค่าใช้จ่ายทางด้าน ไอ ที ลดเวลา ที ที เอ็ม สำหรับผลิตภัณฑ์หรือโครงการใหม่ภายในบริษัทลงไป หรือหากมองจากมุมมองด้านการจัดการก็จะพบว่าระบบอินเทอร์เฟซแบบใหม่นั้นใช้งานได้ง่ายกว่าเดิม เราชอบ ribbon ตัวใหม่ที่อยู่ในไซต์ ทุกอย่างที่คุณต้องการทำนั้นอยู่ในหน้าจอเดียวกันทั้งหมด ไม่ต้องไล่ตามหาเมนูต่างๆ มากมาย เพราะฉะนั้นจึงพูดได้ว่าหากมองจากมุมมองของ ไอ ที แล้ว SharePoint สองพันสิบ นั้นเร็วกว่ามาก และใช้งานง่ายกว่า และเมื่อมองจากมุมมองของผู้ใช้งาน ก็จะพบว่าคุณเองก็ได้คำตอบเดียวกัน เป็นเวลาเกือบ หนึ่งร้อย ปีแล้วที่เหล่า Boy Scout of America สร้างโปรแกรมต่างๆขึ้นมาจากความรัก และการอุทิศตนของเหล่าอาสาสมัคร The Greater Saint Louis Area Council ได้ให้บริการกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาว หกหมื่น คนในทุกๆ ปี ผ่านเครือข่ายของผู้นำกลุ่มอาสาสมัคร เรามองเห็นอนาคตของระบบโซเชียลคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ SharePoint สองพันสิบ ซึ่งเหล่าอาสาสมัครเหล่านี้จะสามารถพัฒนาคอนเทนต์และร่วมกันแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ให้กับบุคลากรมืออาชีพของเรา ในอดีตมีเพียงบุคลากรของเราเท่านั้นที่มีกุญแจเข้าสู่เว็บไซต์ ต่อจากนี้ไปเราจะมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน มีการแบ่งปันความรับผิดชอบซึ่งกันและกัน และพลังดังกล่าวก็จะเป็นสิ่งที่เราทุกคนตื่นเต้นมากๆ
Social Computing มอบโอกาสด้านการแข่งขันให้องค์กรต่างๆ ในการแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมองค์กรที่ล้ำสมัย สังคม SharePoint ช่วยเหลือผู้ใช้งานในเครือข่ายให้เรียนรู้และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้พวกเขาสามารถเชื่อมต่อหากัน สรรหาสิ่งใหม่ๆ และแบ่งปันความคิดเหล่านั้นได้ทั่วถึงองค์กร